เขาทำให้เราถูก เพราะเธอฉันเลยไม่มีความสุข ถ้าเขาไม่พูดแบบนั้น ฉันคงไม่เป็นแบบนี้ คุณเคยพูดหรือคิดแบบนี้กับตัวเองบ้างไหม ในโลกของความสัมพันธ์ การปะทะ ความไม่เข้าใจ ความผิดหวัง มันง่ายมากที่เราจะโยนความทุกข์ไปไว้ที่ใครสักคน ใครบางคนพูดไม่ดี ใครบางคนทำให้เรารู้สึกด้อยค่า ใครบางคนไม่เห็นความพยายามของเรา ใครบางคนเดินจากไป แล้วใจเราก็พูดเบาๆว่า เขาพรากความสุขของเราไปแล้ว แต่ถ้าลองย้อนกลับมามองให้ลึก เราจะพบว่า ความสุขไม่ใช่ของที่ใครเอาไปได้ มันอยู่ในใจเรา และถ้าใจเราไม่ยอมให้ ก็ไม่มีใครแตะต้องมันได้เลย ธรรมะจึงบอกไว้ชัดเจนว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว และใจคือผู้กำหนดคุณภาพของชีวิต ไม่ใช่คนอื่น ในวันที่คุณโดนดูถูก ถ้าใจคุณมั่นคงในคุณค่าตัวเอง คำพูดนั้นก็ไม่อาจทำร้ายได้ ในวันที่คุณล้มเหลว ถ้าใจคุณยังเห็นโอกาส ความล้มเหลวก็กลายเป็นครู ในวันที่คุณเสียคนที่รัก ถ้าใจคุณเข้าใจความไม่เที่ยง คุณจะยังเดินต่อได้ เพราะความสุขไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นให้ แต่คือสิ่งที่ใจเลือกจะรู้สึก แล้วเราจะเลือกได้จริงเหรอ คำถามนี้น่าสนใจ เพราะใช่ บางสถานการณ์มันหนักจริง แต่ใจเรายังมีช่องว่างเล็กๆ ให้เลือกการตอบสนองเสมอ แม้จะถูกทำร้าย เราก็เลือกจะไม่เกลียด แม้จะผิดหวัง เราก็เลือกจะไม่หมดศรัทธาในตัวเอง แม้จะเจ็บ เราก็เลือกจะเยียวยามากกว่าทำลาย เพราะถ้าเราปล่อยให้คนอื่นควบคุมใจเรา เราก็เหมือนมอบกุญแจความสุขให้คนอื่นถือไว้ เขาอารมณ์ดี เราก็ยิ้ม เขาเมิน เราก็เศร้า เขาชื่นชม เราก็รู้สึกมีค่า เขาดูถูก เราก็รู้สึกไร้ตัวตน แล้วเราจะมีอิสระทางใจได้อย่างไร ในเมื่อใจของเราต้องขึ้นอยู่กับเขา ธรรมะจึงเป็นเครื่องมือให้เราคืนอำนาจให้ตัวเอง ให้เรากลับมารับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการโทษใคร แต่ด้วยการฟังใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง คนที่พรากความสุขจากเราไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเขาใจดี แต่เพราะใจเรามั่นคงพอที่จะไม่ยอมให้ใครมากำหนดว่าวันนี้เราจะรู้สึกยังไง ความสุขจึงไม่ใช่เรื่องของเหตุการณ์ แต่คือเรื่องของท่าทีที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้น คนที่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต จะไม่รอให้โลกหยุดพัง จะไม่รอให้ทุกคนเข้าใจ จะไม่รอให้ใครมาเติมเต็ม แต่จะค่อยๆ สร้างที่ว่างในใจ วางจากความคาดหวัง วางจากการเอาชนะ วางจากความอยากให้ใครมาเห็นค่า แล้วเขาจะพบว่า ความสุขมันอยู่ตรงนั้น ตรงที่ใจไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องแก้ไขใคร ไม่ต้องแบกใครไว้บนบ่า ไม่ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างดี แค่เป็นตัวเอง และยอมให้ใจได้พักบ้าง อย่าปล่อยให้ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับคำพูดของใคร หรือสีหน้าของใคร เพราะเขาอาจลืมไปแล้วว่าเขาพูดอะไร แต่คุณอาจยังเจ็บอยู่ทุกวัน ถ้าอย่างนั้นเจ็บซ้ำไปทำไม ในเมื่อเรามีสิทธิ์จะวาง จงจำไว้ว่า ไม่มีใครพรากความสุขจากเราได้ ถ้าใจไม่ยินยอม ไม่ใช่เพราะเราดีเลิศ แต่เพราะเราเข้าใจแล้วว่า ไม่มีใครแบกใจเราแทนได้ และไม่มีใครเยียวยาเราได้ดีเท่าตัวเราเอง วันนี้ลองคืนอำนาจให้ใจตัวเองดู ให้ใจได้เลือกใหม่ เลือกจะสงบ เลือกจะเบา เลือกจะให้อภัย เลือกจะไม่เกลียด เลือกจะไม่รอคำขอโทษ เลือกจะไม่เดินกลับไปยังที่ที่ทำให้เจ็บ และเลือกจะรักตัวเอง แม้ไม่มีใครรัก เพราะความสุขไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือการฝึกใจ ฝึกวาง ฝึกเข้าใจ ฝึกให้อภัย ฝึกเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมายืนยัน สุดท้ายนี้จำไว้ว่า ความสุขอยู่ในมือคุณเสมอ ถ้าคุณไม่ปล่อยให้ใครมาถือมันแทน